สวัสดีครับพบกับผมช่องพายส่งสนิทนะครับ วันนี้ก็นำผลไม้มาให้กับน้องพายวัดนะครับ อ๋อสวัสดีคุณแม่ ศิริลักษณ์กับคุณแม่รัตดาวันเร็วสวัสดีสวยๆเร็ว สวัสดีสวยๆครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ศิริรัตน์กับคุณแม่ รัตดาวันมากๆนะครับ ตอนนี้ก็น้องไพวัฒน์ก็ได้ทานแล้วนะครับ นี้ก็ล้นตะกร้าเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับ นี้ก็ พ่อควานเขาไม่อยู่นะครับ น้องก็เข้าไปอยู่บ้านนะครับก็จากนี่ไปวัดก็ ประมาณ300 เมตรได้นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ ก็ประมาณ200-300 เมตรนะครับ ก็ จะเข้าออกนะครับ บางครั้งก็จะไปผูกที่วัดนะครับบางครั้งก็ จะผูกอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่า วันไหนฝนถ้าฝนตกตอนเช้าก็ไม่ได้ไปวัดนะครับ กลางคืนน้องก็นอนอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนช่วงเช้าก็ เข้าไปอยู่วัดนะครับถ้าวันไหนฝนตกช่วงเช้าก็ไม่ได้ไปนะครับ อย่างวันนี้ก็ฝนก็ ทำท่าจะตกช่วงเช้านะครับ ก็ไม่ได้ออกไปนะครับ ก็ขอให้คุณแม่สิริรัตน์ กับคุณแม่รัตดาวันมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองคุณพระกรรมคุ้มครองและคุณพระศรีรัตนตรัย ปกปักรักษา คุณแม่ทั้งสองท่าน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับเป็นร่มโพล่มไทร ลูกหลานสืบต่อไปนะครับ พ่อควานก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ข้างๆหลังเขาก็ตัดหญ้านะครับ ก็เสียงเครื่องจะดังเข้ามานะครับ ฮะ เททิ้งเลยนะครับ หาอะไรทานนี่ จนมาเก็บมะม่วงนะครับ วันนี้ชอบมะม่วงกับแตงโม วันนี้มีแดดเองนะครับวันนี้ ก็ตอนคุณตาจะลงมาข้างล่างนี้ก็ มองดูก็ฝนทำท่าเหมือนจะตกนะครับ ตอนนี้เมฆ ไหลไปที่อื่นเลยนะครับ อันนี้ทานให้อิ่มเลยนะ เราก็จะไลฟ์ทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็จะไลฟ์บำรุงน้องไพวัฒน์กับแม่สาวน้อยนะครับ ท่านใดที่จะอุปการะก็เชิญได้นะครับ ก็จะไลฟ์ทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับ ก็เชิญเข้ารับชมได้นะครับ ช่องน้องส่งเสด็จนะครับ มะม่วงนั้นก็เป็นมะม่วงสุกนะครับ จะเอาเม็ดออกนะครับ น้องก็จะเอาออกเองนะครับ เริ่มจะทานที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้กินเยอะนะครับนี่ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องทรงเสด็จนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม